อจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหลอกให้เสริมดังและยังจะให้พาหี
เอา
คนอ่ะเอ้ยหลอกได้หลอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยพอแล้ว
คนอยู่ไสล่ะ
เอ้ย
ว้าย
เอ้ย
นี่ปกติมันสิออกทั้งขางได้ไหม
เอ้ยพญายตุน
โอ้ย
ตุนเสียเอากูลงแต่แม่
เอา
เอ้ย
นี่ขึ้นไปยังล่ะ
เอากูลงเอ้า
โอ้ย อยู่ไสล่ะปุ่มเหยียบลงอยู่ไสล่ะ
ตอนซ้อมคือบอกกูขึ้นสูงปานนี้
เออ
เอาลองทำไมตุน โอ้ยจ้างกู300กูโตลงไปข้อหักตายเพราะคุ้มค่าได้นี่
สมน้ำหนามันเนี่ยไปบอกมันจากเรียนไฮโดรลิกดีหลาย
เอาลองทำแม่
เออ
ตอนซ้อมคือบอกกูขึ้นสูงปานนี้ เออเอาลงอีกเอาลงอีก
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เงี้ยวกูที่แตก
เออ
บอกมันเอาลงทำไมผู้ใดอยู่ทั้งไตน่ะนะเหรอชมพู่ อยู่ใส่เหรอเอ้ย เอาลงทำโอ้ย เอาลงอีกเอา ท่านี่มันคือจังทาคุณแท้
ถ้าคุณก็ไผล่ะ
คุณหรือเปล่าคะ
วะ
เอาลงอีกเอาลงอีกหัวใจสิไว้โอ้ยอย่าหาเหรียญยังสี่จักเทียเด้อบัดมือซ้อมคือบอกกูขึ้นสูงปานนี้
สิมาว่าทาคุณได้จังได๋ข่อยบ่สีหมา
โอ้ย
เอา
นิสัยเสือ
โอ้ย
เอาลงไปทำไมไอ้กระเสียลงไปโพดเอาขึ้นมาอีก ไอ้เอาขึ้นกูทำไมไอ้ โอ้ย
อยู่ไสล่ะ
ซุปปอบนี่เอาขึ้นเอาสืนสูงโพดเอาลงเก่าลงสูงโพดกูนายหลาย
เอา
สวัสดีค่ะเมียพญายกำนันโจโฉค่ะ ขอเสียงคุณพี่กำนันนะคะกลับบ้านไปหน่อย เฮ้ย
โอ้ยอันนี้ทีมยังนี่
อหย่างคะ
บ่แม่นทีมเมียหน่อยอันกำนันโจโฉบ่เนี่ย <laughs> ขอโทษด้วยพี่เมียใหญ่ยืนอยู่พี่
จ้าเมียไงยืนอยู่พี่ไงสูแนวนมกะไงดากกะไงหืมกะไง
กรมการปกครองซะด้วย
จ้า
เออ
เมียกำนันโจโฉ
ปาดคุณอันคุณแม่กำนันบ่เนี่ย
จ้าคุณนายกำนัน
โอ้ย
กุ้มอกกุ้มใจเลยค่ะมาเปิดธุรกิจอยู่อำนาจเจริญพี่น้องอำนาจเจริญกับบ่ไปอุดหนุนข่อยจักเทีย
เอา
เปิดมา3 ปีแล้ว
อุ้ย
คนกับว่าเขามันล้านอยุขางกันเปิดบ่ท่านได้พอด3
เออ
อาทิตย์อยู่เปิด24 ชั่วโมงคนกับเขา24 ชั่วโมงแม่นอ
โอ้ยคือใจหายใจดำแทนร้านนั้นเขาเปิดหยังล่ะเจ้
ร้านอยู่ข้างกันก็เปิดเซเว่นอีเลเว่น
โอ้ เซเว่นอีเลเว่น
จ้า
เจ้าเปิดอีหยังอ่ะ
ร้านขายโลงศพ
เอา เนี่ยมันเนี่ย
เอาอีหยังคุณแม่
โอ้
อยากได้โลงศพ ตีว่าแม่นเสียมามัดจำไว้
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่คนสวยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะเบิ่งไปเบิ่งมามาขึ้นไม่เงี้ยดอกรักแท้
ข่อยก็ว่ายุ่นหน้าตาคล้ายๆสะเด้ข่อยเกือบว่าเอาอีแม่ดอกรักขึ้นมาหนาเวทีไว้แท้สิว่า
กุ้มอกกุ้มใจไหลขายกับขายบ่ดับบ่ดีแม่เนาะ
เตี้ย
จ้า
เฮ็ดจังได
มีวิธีแนะนำบ่เฮ็ดจังไดจังสิขายดีคือจังเซเว่นอีเลเว่น
ห้วยขันสิขายดีข่อยมีอีกวิธีหนึ่ง
วิธีไหนคะ
ห้วยต้อมบ้านฮักคู่ที่จังมาซื้อ
ไว้ คือว่าเฮาเสียยาเบียร์พี่น้องเขาเจ้าบอกให้เขาเจ้ามาซื้อเฮา
ว้ายเป็นบ้าตีผู้ใดสิขาคนเอาลูกค้ามันบาป
เฮ็ดจังไดสนะจะคอยจะขายดี
ห่วยคันขายดีต้องใส่สายมู่ซอย
เอียงละสายมู่น่ะนะ
ว้าย
มันคือสายสิญจน์อยู่บ่
โอ้ยมันคนละสาย อันเขาเอิ้นแบบเป็นเส้นเป็นสาย แต่อันนี้เอาไปบูชา
บูชาเขาเสียจังไดคะคุณพี่
ห่วยนางกวักซะแล้ว
นางกวัก
เออ
ฉันไปเฮ็ดป้ายมาใหม่ฉันบ่ทันได้หลวงพ่อเจิมให้อยู่เบิ่งซอยสันแน่
ว่าใส่ล่ะนี่มันอ่านว่าจังไดล่ะ
จังหีบทอง
ว้ายเหยียบจังไดข่อยคือบ่เห็นบ่อใบไม้
โอ้ยพื้นที่มันหน่อยบ่ใบไม้มันเลยได้ใส่นิดเดียว
โอ้ย
คันกระดาษแผ่นใหญ่ก็นี่มันก็สิได้ใส่ใหญ่ก็นี่อยู่
โอ้ยกับบ่ขยายพื้นที่เนี่ยเนาะหาขว
มีวิธีแนะนำบ่เฮ็ดจังไดแน่คุณพี่
บูชานางกวักกับกุมารทองกับข่อยสติล่ะ
ตีเท่าใดล่ะบัดนี้ราคา
ราคาประมาณ120,000นี่ล่ะ
โอ้ยลดให้ในเปียงเดี๋ยวนี้
ลดเตี้ย
จ้า
อัน 2,500
เนี่ยกันลดกันลดลงโพดลงโพเนาะ
เอาข่อยย่านเจ้าบ่ซื้อ
เอาจังสี่สะขาดโตสะหาหมื่นซะไป
เอาเตี้ย
จ้า
50,000เลยเตี้ย
จ้า
อุ้ยข่อยก็ขาดทุนแล้วเนาะ
เอาโลดกันเองกันเอง โอเคบอราคานี่เนาะ
เว้ยจาก2,500 50,000ผู้ตีเจ้าให้
จ้า
อุ้ยก็สั่นเอา150ซะเป็นหยัง
โอ้ย
เอา
แห่งผู้หายแห่งปึกตัวมึงก็ได้
เอา
มึงก็คิดเพื่อซุมมาเหรียญต่อได้เพียงเขาสิเหรียญจังไดต่อมึงเหรียญจังสี่
จักแล้วเนาะถ้าสั่นตกลงกันเอาเท่าใด
50,000จ้า
50,000เนาะ
จ้า